สวัสดีครับทุกคนผมเนทครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาระบายอะไรเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับเกม Home Sweet Home Survive นั่นเองนะ โดยตอนนี้เนี่ยผมได้รู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยรู้สึกหมดไฟ หมด passion ในการเล่น Home Sweet Home Survive มากๆเลย คือถ้าหลายๆคนเนี่ยได้ดู stream ของผมนะครับผมทุกๆวันเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมานั่งระบายให้ฟังแล้วกันนะ โดยมันมีเรื่องเดียวเลยที่แบบว่าทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดไฟมันเบื่อมาก คือเรื่องของการเล่นผู้คุมนะครับผมหรือว่าเล่นผีนั่นเอง คือภาคนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเล่นยากมากๆเลย คือมันไม่ใช่ภาคนี้หรอกครับ มันเป็นมานานแล้ว แต่มุมมองหลายๆคนก็แตกต่างกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมคนเดียวนะ หลายๆคนจะคิดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เอาแค่มุมมองของผมคนเดียว แต่ผมมองว่าคลิปนี้เนี่ยคนที่เป็นเมนผีนะจะเข้าใจมากๆที่สุดละ คือตัวละครผู้คุมเนี่ยมีหลากหลายตัวละครให้เลือกเล่นหลายๆตัวมากในเกมนี้ แต่ว่าตัวละครที่เล่นได้จริงๆเนี่ย ที่มันยังพอสู้ได้บ้างเนี่ยนะครับผมก็มีแค่ไม่กี่ตัวเองนะ ตัวตัวละครเดียวที่ผมมองว่ามันยังพอเล่นได้ในตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นนิลการ เพราะว่านางเนี่ยมี skill พุ่ง หรือว่า skill shift ที่สามารถที่จะหอนแล้วก็เพิ่มความเร็วได้นะครับผม skill R เนี่ยพุ่งได้ แปดถึงสิบ เมตร แต่ว่าทุกคนเชื่อไหมว่ามันก็ยังไม่พอสำหรับการไล่ล่าจริงๆ โดยคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ตัดมาจาก stream ที่ผมได้เล่นไว้นะทุกคนก็เป็นการไล่ล่าเจนในด่านวัดร้างนะ ก็ซึ่งเป็นตัวละครของนิลการนั่นแหละ อย่างที่ผมว่าแหละครับผมตัวละครที่ผมคิดว่ามันจะไวที่สุดแล้ว แต่เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า ไล่เจนไปเนี่ยกี่นาทีกว่าเจนจะตาย โดยการไล่ล่าเนี่ยก็ได้แค่พังทำลาย object ในด่านอย่างเช่นประตูก็แค่นั้นเองนะ ซึ่งก็สามารถทำให้เจนเนี่ยวิ่งได้นานมากๆเลยครับผม บวกกับ stamina ดื่มน้ำอีกเล็กน้อยนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตัดเสียงในเกมมาด้วยมานั่งพากย์แล้วก็มานั่งดูสดๆเลย ก็ ที่สุดท้ายแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เราจะมีประตูอีกฮะ แค่พังประตูเนี่ยเจนฉีกผมได้ประมาณ แปดถึงสิบ เมตรได้ระยะประมาณนั้น คือ ถามว่ามันปกติไหมก็ปกติแหละมั้ง ก็โดดหลุมอีกรอบฮะ หมามัน recover ช้านะเวลาที่ลุกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันช้าทุกตัวหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเบลเนี่ยจะ recover ไวอยู่ แท่แรกมาแล้ว ปาเจน บาลัสเนี่ยขึ้นมาสามขีดแล้วนะ อันนี้ก็พุ่งติดนะอย่าไปสนใจ ก็นั่นแหละ บาลัสสามขีด คือมันตามทันอยู่แล้ว อันนี้ก็อยู่จังหวะเขาจุก แต่ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยคือมันเป็นแค่จังหวะที่เขาวิ่งอย่างเดียวคือแบบไม่ได้วนไม่ได้โยกอะไรอะนึกออกไหมครับ ก็แค่วิ่งไปปิดประตูโดดหลุมแค่นั้นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของการปิดประตูแปะยันหรือโดดหลุมอะไรผมก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันทำให้ ถ่วงเวลาผีได้ก็จริง แต่สิ่งเดียวเนี่ยที่ผมไม่โอเคที่มากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของ Bloodseek ที่ขึ้นช้าจนเกินไป อย่างตอนที่ผมไล่เจนเนี่ย Bloodseek นะผมก็ขึ้นบ้างลดบ้าง เพราะว่ามันมองไม่เห็นตัวผู้มาเยือนนั่นเองนะ แบบอย่างเงี้ยปิดประตูปุ๊บ Bloodseek ก็หยุดละ แล้วผมก็พยายามที่จะเล็งเจนให้มากๆ เล็งให้ที่สุดอะครับผมมองมาที่เจนที่สุดเพื่อให้ Bloodseek มันขึ้นในแต่ละรอบอะ คือแบบว่ามันฝืนมากๆเลยนะ มันแบบยังไงไม่รู้สิ ผมพูดไม่ถูกอะครับ คือความเร็วผีตอนที่ไม่มี Bloodseek เนี่ย มันความเร็วเท่ากับคนเลยนะ คือด้วยความที่ผู้มาเยือนเนี่ยไม่มี stamina ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะวิ่งเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหม แต่คือผีเนี่ยต้องวิ่งจากช้าไปเร็วอะทุกคนนึกออกไหม ต้องวิ่งจากช้าๆเพื่อเพิ่ม Bloodseek Bloodseek ตี แล้วก็ Bloodseek ลดเก็บใหม่ Bloodseek ลดเก็บใหม่ มันไม่ work จริงๆ เพราะว่ามันขึ้นช้ามาก แต่ในขณะที่ผู้มาเยือนเนี่ย ความเร็วเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่มีความเหนื่อยอยู่แล้ว และยิ่งบวกกับเสริมกับคนที่มีอะดรีนาลีนเนี่ย คือมันฉีกแบบว้าว คือผมขออนุญาตพูดถึง Open Beta หนึ่งนะครับผม ในตอน Open Beta หนึ่งเนี่ย อย่างเซอร์เนี่ยมี stamina ส่วนผี Bloodlust ขึ้นไวเนี่ย มันมีความลงตัวอยู่ตรงที่ว่า ในขณะที่เซอร์ stamina หมดก็จะวิ่งช้าลง แต่ผีก็จะวิ่งไวขึ้น คือมันการันตีให้ผีเนี่ยได้สามารถตีเซอร์ได้อะครับ ทุกคนพอนึกออกไหม แต่พอมาเป็น Open Beta สอง เนี่ย Survival ที่มีความเร็วเท่ากัน ไม่มีลด ไม่มีเหนื่อย วิ่งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ในขณะที่ผีเดินช้ามากๆ เดินช้าสุดๆ แล้วก็ต้องเก็บความเร็วไปเรื่อยๆ อย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม ขีดถึงจะตามตัวทัน พอตีปุ๊บความเร็วลดต้องเก็บใหม่ แล้วก็ตีอย่างนี้สี่ทีตาย ซึ่งมันทำให้ผีเนี่ยเหนื่อยแล้วทำให้คนที่เล่นผีเนี่ยรู้สึกไม่อยากเล่นมากๆ โดยแท่นพิธีเนี่ยมันก็เร็วมากๆอยู่แล้ว ถ้าเจอเป็นตี้สี่อีก เจอกันโคบอีกเหนื่อยมากๆ แต่ผมก็เข้าใจได้ว่าผู้เล่นใหม่ส่วนมากเนี่ยก็จะพอเจอเรื่อง stamina เนี่ยอาจจะแบบเล่นไม่ได้นะครับผมเล่นยากนั่นเอง ไม่มี stamina ก็ได้ครับ แต่ควรที่จะ buff speed ของผีให้มันมากกว่านี้ดีกว่า เพราะว่าผีเกือบทุกตัวละครเนี่ยต้องเดินเก็บ Bloodlust ตีเท่านั้น ผีเบล HeartRocker นิลการ คนคุกเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นที่จะเก็บบาลาตีสักเท่าไหร่อยู่ที่ความแม่นของ skill มากกว่า แล้วก็ผีพายก็เหมือนกัน The Licker เนี่ยก็โอบกอดไม่โดนก็เท่านั้นก็ต้องเก็บบาลาตี แต่ว่าบาลามีได้แค่สองขีด ซึ่งต้องใช้ skill เป็นหลัก โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวละครอย่าง The Licker ผีพายและคนคุกเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องเก็บบาลาตีมากมาย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องใช้ skill เป็นหลักและต้องให้แม่นให้ยำแบบมากๆ ก็เลยไม่ยกตัวอย่างแล้วกัน แต่อย่าง HeartRocker นิลการผีเบล หรือว่าจันเนี่ยสามตัวละครสี่ตัวละครนี้เนี่ยคือต้องเก็บบาลาตีแบบมากๆ ซึ่งผมว่ามันควรที่จะ buff speed ผีตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันไล่ยากจนเกินไป ผมรู้สึกว่าผู้คุมเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการ buff บ้าง ไม่ใช่ว่าโดน nerf อย่างเดียวนะ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยผู้คุมเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นยากมากๆแล้ว คือผู้เล่นใหม่บางคนที่บอกว่าผีเนี่ยเก่งเกินไปโกงเกินไปเนี่ยเขาก็แค่เล่นได้ไม่กี่ชั่วโมงบ้าง หรือแบบยังไม่เข้าใจตัวเกมมากๆอ่ะ ผมก็เลยมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง nerf ผีเพื่อให้ผู้เล่นใหม่มาเข้าใจอะไรส่วนนี้มาก คือเขาควรที่จะปรับตัวเข้าหาเกมมากกว่าหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ คือผมอยากให้นึกถึงผู้เล่นเก่าๆด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ไปถามได้ไปอะไรผู้เล่นเก่าๆหลายคนมาก คือบางส่วนเนี่ยมันไม่บางส่วนหรอกส่วนมากเนี่ยเขาเลิกเล่นไปเยอะอยู่เหมือนกัน ผมไม่อยากให้ผีมันมีคนเล่นแค่หยิบมือเดียว ก็คือผู้มาเยือนเนี่ยหาห้องนานมากๆเลยพักนี้ เพราะว่ามันมีแต่คนไปเล่นผู้มาเยือนอ่ะ มันไม่มีใครเล่นผีเลย เพราะว่าผีแม่งแบบเล่นไปก็แพ้ เล่นไปก็โดนบูลลี่ อย่างผู้เล่นใหม่ๆที่แบบอยากฝึกเล่นผีเนี่ย น้องๆหลายๆคนเนี่ยมาคอมเมนต์ใน stream ผมแล้วก็แบบเออไปฝึกเล่นผีมาเนี่ยเล่นยากมากแบบเออเขาก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะ คือผมอยากให้แคร์ฝั่งผีบ้าง คือผมก็สงสารตัวเองเหมือนกันที่แบบผมเล่นทีไรผมก็หงุดหงิด เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจอย่าง speed แค่บางทีผมจะวิ่งตามเขาให้ทันก่อนที่เขาจะไปจุด warp แต่ละจุดผมยังตามไม่ทันเลย เพราะว่า speed มันได้แค่นั้นจริงๆกับระยะ hitbox ที่มันสั้นมากๆ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมท้อ object ต่างๆภายในด่านหรือว่าจะเป็น item ผ้ายันที่จะปิดทางถ่วงเวลาผีได้เนี่ย ผมมองว่ามันธรรมดาอยู่แล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันจำเป็นที่สุดตอนนี้ก็คือควรที่จะเพิ่ม speed ของผีให้มันพอดีก็ได้ไม่ต้องมากเกินไปก็ได้ครับ แต่ขอให้ปรับสักหน่อยก็ยังดี จริงๆแล้วมันก็มีหลายๆเรื่องที่ผมอยากจะพูดมากๆ แต่จริงๆตอนนี้ก็เอาแค่เรื่องของ speed ผีก่อนก็พอครับ เพราะว่ามันน่าจะสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้ มันมีอะไรหลายๆอย่างมากๆ ผมอยากพูดมากๆ แต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก็มุมมองหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแบบเออผีมันเก่งอยู่แล้วผีมันอย่างงุ้นงี้อยู่แล้ว ต้องมาลองเล่นเองดูครับว่าผีมันเป็นยังไงตอนนี้ ถ้าเทียบกับคนที่มาเป็นตี้สี่ผมรู้ครับ ผมเข้าใจว่าการกดโซโล่เนี่ยมันยากสำหรับสายโซโล่อะที่เล่นเป็นคนอะเออมันยากอยู่แล้วครับ ผมเข้าใจ เพราะว่าเราจะเจอผู้เล่นหลากหลายรูปแบบอยู่แล้ว ตามที่เราแบบไม่ได้ต้องการก็มาเราอยากได้อย่างนี้มันไม่ได้ดังใจผมเข้าใจครับ แต่เราแค่ต้องปรับตัวในการเล่นโซโล่เพราะยังไงเนี่ย
คนมันเก่งกว่าผีอยู่แล้ว
โดยตอนนี้เนี่ยผมก็นั่งบ่นมาเกือบจะสิบนาทีแล้วก็หลักๆเนี่ยผมก็จะมาพูดว่าผมจะเลิกเล่นผู้คุมไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆ ผมว่าหมดไฟมากๆตอนนี้หมดสุดๆแล้วไม่มีแบบรอเขาน่าจะบัฟถึงจะกลับมาเล่น แต่ถึงจะเล่นก็คงจะเล่นแล้วก็หัวร้อนเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม stream ทุกวันผมหัวร้อนทุกวันเลยมันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เวลาเล่น เพราะว่ามันมันสู้ใครเขาไม่ได้จริงๆ ผมไล่ตามใครก็สุดก็แล้ว ผมไม่เคยปล่อยให้เขาได้หลุดจากการไล่ล่าของผม ผมก็ยังตามเขาไม่ทัน ก็เลยขอประกาศว่าเลิกเล่นผู้คุมไปก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าจะ stream จริงๆ ผมก็คงจะเล่นแค่ผู้มาเยือน หรือไม่ก็ stream เกมอื่น ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงจนจบถ้าผมผิดพลาดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย ถ้าแบบว่ามีความคิดเห็นแตกต่างยังไงหรือแบบอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้ผมตอบทุกคอมเมนต์แหละผมอ่านทุกคอมเมนต์ด้วย ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผมถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างกันเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับการ stream ครับผมก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน